คุณผู้ชมครับ นี่คือบทพิสูจน์ครั้งประวัติศาสตร์ และเป็นก้าวแรกของยุคใหม่สำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ก้อง-สมเกียรติ จันทรา ยอดนักบิดผู้เป็นผลผลิตชิ้นเอกของโครงการ Honda Race to the Dream กำลังแบกความหวังของคนทั้งชาติไว้บนบ่า กับการก้าวขึ้นสู่เวที World Superbike Championship ในฐานะนักบิดสังกัดทีมโรงงาน Honda เอช อาร์ ซี การเซ็นสัญญาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จส่วนบุคคล แต่คือบทพิสูจน์ว่าความฝันที่จะเห็นนักบิดไทยโลดแล่นในรายการระดับพรีเมียมของโลกนั้นเป็นจริงแล้ว การทดสอบครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ณ สยามเคเรส ประเทศสเปน จึงมีความหมายมากกว่าการปรับตัวเข้ากับรถแข่งคันใหม่ แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงทิศทางและศักยภาพของเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง ผลงานที่ปรากฏตลอดการทดสอบ สอง วันเต็ม ได้ส่งสารอันทรงพลังไปยังทีมงานและแฟนความเร็วทั่วโลก ถึงอนาคตที่น่าจับตามองของนักบิดไทยผู้นี้ การทดสอบระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ สนามเซอร์กิโตเดอเคเรส คือเวทีแรกที่สมเกียรติได้สัมผัสรถแข่ง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ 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 ในฐานะนักบิดสังกัดทีมโรงงาน Honda เอช อาร์ ซี อย่างเป็นทางการ นี่คือโอกาสล้ำค่าในการสร้างความคุ้นเคยกับทีมวิศวกรและทีมช่างชุดใหม่ ภายใต้การดูแลของเทสึยะ ซาสกิ หัวหน้าทีมช่างคนใหม่ของเขา ตลอด สอง วันของการทำงานอย่างเข้มข้น สมเกียรติมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้และปรับตัวเป็นหลัก แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงศักยภาพในการปรับตัวระดับสูงของเขา การทำเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดในอันดับที่ สิบ ซึ่งถือเป็นผลงานในกลุ่มท็อปของตารางเวลา ไม่ใช่แค่ผลงานที่น่าประทับใจสำหรับรุกกี้ แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทีมโรงงาน เอช อาร์ ซี และคู่แข่งทั่วทั้งแพดด็อก การที่เขาสามารถทำเวลาได้เร็วกว่าทีมเมทอย่างเจค ดิกสัน ซึ่งย้ายมาจากโมโตทูเช่นกัน และมีประสบการณ์ล้มถึง สาม ครั้งในการทดสอบ ยิ่งตอกย้ำถึงศักยภาพในการปรับตัวที่เร็วเป็นพิเศษของสมเกียรติ ที่สำคัญที่สุด การครองตำแหน่ง นักบิดที่เร็วที่สุดของ Honda ตั้งแต่การทดสอบครั้งแรก คือการประกาศศักดาในฐานะผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นกำลังหลักในการพัฒนารถแข่งให้กับทีมได้ในอนาคต นอกเหนือจากตัวเลขเวลาต่อรอบที่น่าประทับใจ หัวใจสำคัญของการทดสอบครั้งนี้ คือกระบวนการเรียนรู้และปรับตัวของสมเกียรติ ซึ่งครอบคลุมทั้งมิติของเทคโนโลยี ยุทธศาสตร์การขับขี่ และทัศนคติที่ต้องรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ รถแข่ง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ Fireblade เอส พี Version World Superbike ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด Total Control for the Track โดยถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยตรงมาจากรถแข่งโปรโตไทป์ใน MotoGP อย่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เพื่อสร้างอาวุธที่ควบคุมได้สมบูรณ์แบบและมีสมรรถนะสูงสุดในสนาม ตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดคือ อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักที่ดีขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรถโปรดักชันแม้กำลังจะเพิ่มขึ้นเพียง หกเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลทางเทคนิค แต่หมายถึงประสบการณ์การขับขี่ที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อัตราเร่งที่ดุดันขึ้นเมื่อออกจากโค้ง การเปลี่ยนทิศทางที่คล่องแคล่วว่องไวกว่าเดิม และภาระการเบรกที่หนักหน่วงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญของความท้าทายใหม่ที่สมเกียรติต้องพิชิตให้ได้ สมเกียรติยอมรับว่ารถ World Superbike และ MotoGP มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยชี้ว่ารถ MotoGP มีการควบคุมที่ดีกว่า แต่เขาก็ได้นำประสบการณ์จากการทำงานกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนมาปรับใช้ โดยทีมงานได้พยายามตั้งค่าโหมดพละกำลัง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบ Engine Brake ให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาคุ้นเคย ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาในทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่สำคัญที่สุดที่เขาต้องเผชิญคือ การเรียนรู้ภาษาของยาง Pirelli ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์หลักของรายการ และมีคาแรคเตอร์แตกต่างจากยางที่เขาใช้ใน โมโต ทู อย่างสิ้นเชิง ปัญหาด้านการเบรกที่เขากล่าวถึง เป็นอาการคลาสสิกของนักบิดที่ยังไม่สามารถอ่านและเชื่อใจใน feedback จากยางหน้าได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่เขาต้องไขให้ได้เพื่อปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของตัวรถ ผมต้องขี่ให้ได้มากกว่าเพื่อทำความเข้าใจกับยาง เพราะวันนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเบรก ผมต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับรถแข่ง อย่างไรก็ตามแม้จะเผชิญกับโจทย์ที่ยาก แต่สิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันคือ ทัศนคติเชิงบวกและความสุขในการทำงานที่เขาแสดงออกมาอย่างชัดเจน การทดสอบครั้งแรกนี้กับ Honda ยอดเยี่ยมเลยแหละ ผมสนุกและทีมของเราก็น่าทึ่ง ผมสนุกทุกครั้งที่ลงไปขี่ในสนาม และผมก็พอใจ การรักษาทัศนคติที่เป็นมืออาชีพ และมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ท่ามกลางความท้าทาย คือคุณสมบัติของนักแข่งระดับโลก และเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จในอนาคต หลังเสร็จสิ้นการทดสอบครั้งแรกที่เต็มไปด้วยสัญญาณบวก สมเกียรติและทีมงาน Honda เอช อาร์ ซี ต่างมองไปยังภาพอนาคตในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น เมื่อถูกถามถึงเป้าหมายในฤดูกาลแรกของเขากับ World Superbike สมเกียรติได้ให้คำตอบที่สะท้อนถึงวุฒิภาวะและความเป็นมืออาชีพ โดยมุ่งเน้นไปที่ความสม่ำเสมอมากกว่าการตั้งเป้าคว้าชัยชนะทันที ซึ่งเป็นแนวทางที่เหมาะสมสำหรับนักบิดรุกกี้ ผมบอกได้แค่ว่าจะทุ่มเทเต็มที่ทุกการแข่งขัน พยายามเก็บคะแนนกลับบ้านให้มากที่สุด สำหรับศึก World Superbike Championship ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก จะเปิดฉากดวลความเร็วสนามแรกอย่างเป็นทางการณสนามฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ยี่สิบหก การทดสอบครั้งแรกของก้อง-สมเกียรติ จันทรา บนเวที World Superbike Championship ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นที่ดี แต่คือการส่งสารที่ทรงพลังว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายระดับโลก ผลงานที่แข็งแกร่ง ความสามารถในการปรับตัวที่รวดเร็วจนน่าทึ่ง และทัศนคติที่เป็นมืออาชีพ คือสัญญาณบวกที่จับต้องได้ ซึ่งบ่งชี้ถึงอนาคตที่สดใสของเขา การเป็นนักบิดที่เร็วที่สุดของ Honda ตั้งแต่การลงสนามครั้งแรก คือการยืนยันถึงศักยภาพที่พร้อมจะเปล่งประกาย นี่ไม่ใช่แค่การทดสอบที่ประสบความสำเร็จ แต่มันคือรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยบนเวทีโลก และบทแรกในหน้าประวัติศาสตร์ World Superbike ของสมเกียรติ จันทรา ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อมกับคำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่